น้องคนนี้นะคะเขาไม่มีคอลลาเจนแล้วก็ไม่มีกลูต้าเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตัวที่จีนจะแนะนำนะคะ เป็นอาหารเสริมตัวใหม่ล่าสุด นี่นะคะก็คือน้องเขานะคะก็คือ Veronika Plus จาก Medileen นะคะหนึ่งกล่องนะคะเขาจะมี สามสิบ ซองนะคะ ทุกคนในกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนคือจีนทานจะหมดแล้วนะคะ ถ้าถามว่า Veronika เขาแตกต่างจากอาหารเสริมตัวอื่นยังไงนะคะ บอกเลยว่าน้องคนนี้นะคะเขาไม่มีคอลลาเจนแล้วก็ไม่มีกลูต้าเลย จะบอกว่าสารสกัดหลักๆของเขาหลายตัวมากทุกคนที่จินแบบอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆนะมันจะเป็นสารสกัดที่ให้ค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากนะคะ ก็อย่างเช่นนะ ตัวแรกนะคะ ทุกคนคือ Melon Power นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี เอส โอ ดี หรือเอนไซม์ที่ช่วยชะลออนุมูลอิสระ ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซี สามพันห้าร้อย เท่าเลยทุกคน ตัวต่อมานะคะก็คือ astaxanthin ทุกคน ตัวนี้เนี่ยมีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบได้มากกว่าวิตามินซี หกพัน เท่าเลย แล้วก็วิตามินอี ห้าร้อยห้าสิบ เท่าทุกคน แล้วก็ตัวนี้ทุกคนน่าสนใจมากนะคะ resveratrol นั่นเองนะคะ จะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่น แล้วตัวนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าต้านอนุมูลอิสระชะลอความชราได้ดีนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะพบสารเหล่านี้ในไวน์แดงนะคะ เคยได้ยินกันใช่ไหมว่าดื่มไวน์แดงเราจะหน้าเด็ก เพราะว่าไวน์แดงเนี่ยมีสารตัวนี้อยู่ หนึ่งถึงห้า มิลลิกรัมต่อแก้วเลยนะทุกคน แต่การที่ทาน Veronika เพียงหนึ่งซองนะคะ จะได้สาร resveratrol นะคะ เท่ากับไวน์แดง สี่ร้อย แก้วเลยทุกคน เรียกได้ว่าสุดยอดแห่งการชะลอวัยหน้าเด็กผิวใสเลยค่ะ รวมไปถึง zinc horsetail extract แล้วก็ไบโอตินนะคะ ที่จะช่วยดูแลเรื่องผมแล้วก็เล็บเรานอกจากเรื่องของผิวนะ เรียกได้ว่าครบจบในซองเดียวมากๆค่ะอ่ะ ดูผิวจีนได้เลยนะคะ แบบโอ้โห เรียบเนียนสุดๆนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ วันนี้สำหรับคลิปที่แบบว่ามาแชร์เคล็ดลับให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ